กาแฟสมุนไพรด๊อปปิโอ้เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพผสมผสานสมุนไพรรวม 16 ชนิด มารับชมคลิปวิดีโอจากผู้ที่ทานกันเลยค่ะ ว่าหลังจากที่ท่านทานแล้วมีสุขภาพดีขึ้นอย่างไร
ฉี่บ่อย ฉี่ไม่พุ่ง ฉี่ขัด หลายๆ อย่างตามมาเป็นก้อนเลยนะต่อมลูกหมากเป็นก้อนเลยนะปวดมาก แต่ก่อนเนี่ยวิ่งออกกำลังกายได้ แต่พออาการเริ่มหนักขึ้น วิ่งไม่ได้เลย มีอาการปวดมาก ปวดเอว บางทีปวดเอว ปวดถึงท้องน้อย บางทีปวดต่อมลูกหมากมาก ผมก็เริ่มกินเลย เริ่มเปิดกินตั้งแต่ซองแรก กินไปเรื่อยๆ วันละซองสองซองเนี่ย อาการที่เราเป็นต่อมลูกหมากโต รู้สึกได้เลยว่าเบาขึ้น เบาขึ้น เบาขึ้นแล้วในส่วนที่ปวดร้าวตามสะโพก หรือบางทีปวดตามท้องน้อย หรือบางทีฉี่บ่อย ฉี่บ่อยมาก กลางคืนที่ฉี่วันละ 7-8 รอบก็ลดลง ลดลงแล้วฉี่พุ่ง ฉี่ก็แต่ก่อนนี่ขุ่นเลยนะขุ่นแล้วก็บางทีนี่เหลืองมากเลย แต่ตอนนี้ใสแจ๋ว แล้วก็ฉี่พุ่งดีมากเลย ค่อยๆยุบลงยุบลงอาการดีขึ้นตามลำดับ จากสุขภาพที่เมื่อยล้าไปทำงานก็เมื่อยเพลีย กลับมากระปรี้กระเปร่ากระฉับกระเฉงมีพละกำลังขึ้นมา มีสุขภาพแข็งแรง
รับชมวิดีโอแล้วมีอาการเป็นอย่างไรกันบ้างคะ สนใจสั่งซื้อกาแฟสมุนไพรด๊อปปิโอไปดูแลสุขภาพ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ในวิดีโอได้เลยค่ะ